เลขเด็ดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ตั๊กแตนชลดา ถอยรถคันใหม่ป้ายแดงลั่นขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าสวนภาคิน คอหวยต้องรีบส่อง แม้งานร้องเพลงจะเยอะแค่ไหนแต่แฟนคลับก็มักจะเห็น ตั๊กแตนชลดา หรือภพพรภาคิน นักร้องลูกทุ่งสาวสายแซบออกมาโพสต์อวดมุมสวนในบ้านให้เห็นบ่อยๆ อย่างเมื่อไม่นานมานี้ตั๊กแตน ก็ขอปลูกต้นไม้แข่งกับฝนเอาลงดินให้หมดหมดจะได้งามๆล่าสุดดูเหมือนว่าชีวิตของตั๊กแตนชลดาจะเฮงเฮงปังปังขั้นสุด เมื่อเจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กอวดรถคันใหม่ พร้อมระบุข้อความว่าขนเงินขนทองเข้าบ้านนะลูก รถใช้งานในสวนภาคินเงินร้องเพลงคอนเสิร์ตหมดไปกับการทำสวนนี่แหละเจ้าภาพผ่านมาเห็น รู้ใช่ไหมต้องทำยังไง จ้างเด้อเด้อกลางวันทำสวนกลางคืนร้องเพลงได้ไม่มีผลต่อการทำงานจ้า ลองนั่งรถใหม่ป้ายแดงโตโยต้าเรโวรถข้างในกว้างขวางนั่งกัน4คนเหลือเหลือบรรทุกของได้เยอะ ตอบโจทย์การใช้งานในสวนพายายวนนั่งชมวิวไปหนึ่งรอบแอร์เย็นเจี๊ยบ อย่างไรก็ตามแน่นอนว่าตั๊กแตนชลดาได้ออกมาอวดรถหรูได้เหมาะเจาะมากจริงๆ เพราะอีกไม่กี่วันก็จะถึงเวลาหวยออกงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 แล้ว ซึ่งทะเบียนรถป้ายแดงตั๊กแตนชลดา นั่นก็คือกไก่2414 นั่นเอง